สวัสดีครับ FC เจอกันอีกแล้วกับปืนผาหน้าไม้ของช่างชัยครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ นี่นะครับทีมงานเรา กำลังเตรียมงานไว้ พร้อมส่งวันจันทร์นะครับ FC พร้อมส่งวันจันทร์ผายิงหนูช่างชัยนะครับ ปีใหม่นี้ครับปีใหม่นี้ FC เห็นไหมครับนี่แหละครับช่างชัยเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ 1,500 บาทเป็นผายิงหนูสันตอกยิงในระยะประชิดท่านไหนสนใจจะเอาไปยิงกองข้าวก็สามารถสั่งได้มี90เซนมีเมตรหนึ่งประมาณนี้แหละครับ นี่ครับทีมงานเรากำลังขนลง น่าจะพร้อมส่งได้วันจันทร์นะครับ FC ท่านไหนอยากได้โทรมาสั่งได้เลยนะครับ มีไม้สักทองแล้วก็มีไม้โทนสีดำมานี่แหละครับ จัดให้ FC เราสวยๆเลย เดี๋ยววันนี้ช่างชัยจะไปออกทริป เย็นๆเนี้ยวันศุกร์ เดี๋ยววันเสาร์ก็น่าจะได้ รู้ผลกันเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มันส่งงานไม่ได้เนาะ นี่แหละจัดให้ FC เราสวยๆเลยเป็นไม้สักทองไม้สักทอง ราคา80เซนนี่ 1,500 บาทมีลูกให้ลูกหนึ่ง พร้อมใช้งานนะครับค่าจัดส่งมีอยู่2แบบนะครับถ้าไปเก็บปลายทางนี้บวก100บาทถ้าโอนตังก่อนก็บวก50บาทนะครับ ครับ ลูกดอก ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวช่างชัยเร่งงานให้ FC เราทุกท่านนะครับ นี่แหละครับ กำลังเตรียมงานไว้ส่งได้วันจันทร์นะครับส่งได้วันจันทร์ เดี๋ยวช่างชัยพาไปดูข้างใน นี่นะครับ FC โทรสั่งก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหยุดก่อนปีใหม่ก่อนช่างชัยเตรียมให้ FC แล้วแต่ว่า FC ก็ต้องวางแผนเอาถ้าจะสั่งก็สั่งได้เลยครับโทรมาสั่งวันนี้ได้เลยน่าจะส่งได้ประมาณวันจันทร์วันอังคารนะครับ มีไม้โทนสีดำไม้โทนสีดำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก100บาทนะครับถ้า80เซน ไม้สักทอง 1,500 บาท ไม้สีดำเป็นไม้มงคลนะครับ ราคา 1,600 บาทพร้อมใช้งานการจัดส่งมี2แบบเหมือนเดิมครับไปเก็บปลายทางเพิ่ม100โอนตังก่อน50บาท สั่งลูกเพิ่มลูกละ100ผายิงหนูช่างชัยนะครับเน้นการโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับโทรไลน์มาช่างชัยไม่รับโทรข้อความมาช่างชัยไม่รับโทรศัพท์อย่างเดียว โทรมาขอเป็นช่วงกลางวันนะครับโทรมาสั่งได้เลยแจ้งชื่อที่อยู่ไปเก็บปลายทางได้เลยอ่ะเป็นของขวัญฝากปีใหม่เด้อ ให้เพื่อน ให้พี่ให้พ่อให้น้องเนาะตัวเองก็ได้มายิงด้วย ถือว่าเป็นการพักผ่อนถือว่าเป็นการเที่ยวเด้อ เราก็หนีหา โรคอุบัติใหม่สักหน่อยนึงปกติเราเคยไปเที่ยวสังสรรค์เข้าผับเข้าบาร์ แต่ว่าก็ช่างชัยก็แนะนำชักชวนแบบเที่ยวแบบ on road off road ขึ้นภูเขา ลงห้วยไปยิงหนูเดี๋ยววันนี้ช่างชัยจะไปจะขึ้นเขา เดี๋ยวถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวช่างชัยจะเอาข้อมูลให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่นะครับผายิงหนูช่างชัย ดีกว่าเราซื้อเหล้าเนาะเรากลับไปแล้วเราก็ฝากให้เพื่อนไปให้พ่อไว้หาอยากให้กินได้ตลอด วันนี้วันศุกร์เด้อตอนเย็นๆช่างชัยพาทีมงานเรามา ออกไม้ล่าหนูเหมือนเดิม นี่แหละครับดูวิวทิวทัศน์เห็นไหมครับขึ้นภูครับผมเนี่ยรถช่างชัย เอารายงานตัว วันนี้จัดเท่าไหร่วันนี้ มีตอกเด่นมาไหมวันนี้
มาเลยครับผม บ่มั่นใจเลยมื้อนี้ครับ
มันเป็นยังไง
มันอยู่สูงโพด
ไม้ เขามากวนดูแล้ว
เข้ามากวนเข้ามากวนดูมีแต่ไม้บวงเต็มเลยครับมื้อนี้
มานำขี่เกา
มานำเก็บขี้เก่าข้าเจ้าจากสิเป็นท่าบ่ค่อย เอาไว้รุ่นกันครับผมจากสิมานบ่มาน
มืออื่นเนาะ
อื่น
มือยังผลงาน
สวัสดีครับผมพระหนุ่มครับ
หนุ่มป่าซางเนี่ยนะครับสุดรอมักเปีก
ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จิ เลาะ
เพิ่งจะมาฮอด
เมียน
ต้องมาลองมึงสักวัน
มาเลาะเบิ่งก่อนครับผมมาเบิ่งทำเลครับผม การที่เขาเบิ่งไม้ได้เปรียบครับผม
เมียน เดี๋ยวมือแรกยัง ไปคอยติดตามเดี๋ยวมือเสายังใช่สโลปไปเบิ้ง เกือบยิ่งบ่เข้าครับบักยักง่ายเลย นะครับ หนูยักหนูยัก นี่ครับ FC เอ้ย คนใหญ่ ว่าเป็นแมว นี่นะครับ หายิงหนูช้างไส้ คุณนะครับเบิ้งนี่นะครับนี่นะครับ เวลาเขายิงครับผม ถ้าลูกดอกเป็นลูกใหม่เนาะครับเนาะมันสิบ่ทะลุหรือว่ายิงหนูแล้วมันสิขัดเนาะครับ มันบ่สามารถลากไปได้มันสิเข่าเป่า100%มันบ่ครับขนาดตัวใหญ่นะครับว่าปัน ป้อนหมดเลยครับตัว นี่ครับ ปล่อย ไปก็ไปบ่ได้มาครับ ว่า ตัวใหญ่ นี่นะครับหนู เฮ็ดยังให้มันเข่าเป่า100%นะครับเนาะหายิงหนูช้างใช่เนาะอันก็ขัดหญ้าไว้ ว่าเป็นแมวโอเคเนาะครับเนาะ ขอติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะ หากินข้างรถ FC เอ้ยนี่แหละครับ หายิงหนูช่างไซนี่นะครับยิงเอาเบิ่งหัน เรียนออกมานี่ต่ำมาเลย นี่นะครับ เอา จอดรถถ่าผ่านเตา กับผ่านนุ่มอยู่นี่ครับ FC นี่นะครับ ตอกดี อยู่ข้างรถเฝ้ารถก็ได้กินที่เก่านะครับ FC สั่นแขกๆเรียนออกมากันนำมาเลย บ่ได้ห่วงเลย แจ้งโคโลครับ FC แจ้งโคโลเบื้องสภาพรถเลยคนละครับผม ทีมงาน พันเตาต่วมเตรียม ตอนนี้ก็เช้าวันเสาร์นะครับเด้อเมื่อคืนนี่ช่างใจ ไปออกไม้ไปออกทริปกับพานหนุ่มป่าซางแล้วก็พานเต่าต้วมเตรียมนี่แหละครับ อ่ะ ดูสภาพรถ ตืดตืดตืดมาดูผลงานกันเด้อ ตืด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 นี่แหละครับ เอาพานหนุ่มเรา อันนี้พายิงหนูครับ จัดการมาเต็มๆเลยเห็นไหม เลือด เอายกเลยสองคนไหวไหม ช่วยกันเลยสองคนเด้อ สองคนสองคน
โอ้คือสูงหนักใช่หรอน้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็ง
สองคนยกไหวบ่ โอ้วนละไปบนเก่าเขาวนละครับบนน่ะ
โอ้โหคือได้หน่อยเทะ
เอาของพานเต่าก่อนนะครับเด้อของพานเต่าก่อนพานเต่าต้วมเตี้ยม คนน่ะหนูตัวหนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวหนูตัวหนู เนี่ยอยากได้กินแน่ก่อนนะครับผมนี่นะครับผม ต่อไปเลยนะครับผม นั่นต่อกันไปหันนั่น ตัวหนูไม่หก เจ็ด พูดนะพูดนะเอาหัวออก แปด เก้า 10 11 12 13 14โอ้ยงานคุณภาพขนาดเอา พันหนุ่มไอ้พันเตาตัวเตรียมนี่
สี่หาง
14 ตัว14 หาง
14หางวะอันนี้ก็10ประมาณคือกันละ
นั่นนะ
โอ้ยบนรุ่นต้องเอาสั่งกิโลใส่กันแล้ววะ
โอ้ย เอาเอน้อยมานับเอน้อยมานับ
ไหวหรอก ต้องเอาสั่งกิโลใส่กันในบนรุ่นเนี่ย เอาพันหนุ่ม เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี
ต่อรถ
นี่เดี๋ยวหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้ไป พูดนะ สี่ ห้า หกโบโตโบโต เอาตัวใหญ่มาก่อนนะครับเด้อ เจ็ด ตัวหนูมันแมวเนาะ แปดบ่เป็นของใช้ไปนับใส่บ่เนาะเนี่ย เก้า เล่นเป็นของใหญ่ต้นมือนี่
10
10
10ตัวนี่บ่นับ
อย่าเอามาใส่อย่าเอามาใส่ เอาตัวมาตัวหนูผูกออกมาหนูผูกออกมา
บ่เอาบ่เอา ลูกเอบ่เอาบ่เอา
ไม่มีไม่มี
โอ้ยลูกเอบ่นับลูกเอบ่นับ
ได้10 ตัวแหละ
ว้านี่แหละของแท้ของแท้จักตัวก็10
10ตัว
เด้อเด้อ
นี่ลูกมันบ่เอาลูกมันบ่นับ
เอาน้ำให้สร้างไส้เนี่ยฝอรอรถนี่ เอาไปน้ำให้ไหนในฝอรอรถนี่ เอานี่ของช่างไส้3ถุงเลยนี่
เอา
โอ้ยช่างไส้กับฝอรอรถเนาะ ต่อไปบุญเลยของช่างไส้เนี่ยนะ นับลูกแอกกันนับเด้อ หนูมันมาเหี่ยวใส่ล้อรถเนาะ
บ่นับคือกันละ บ่นับคือกัน
หนูมันมาเหี่ยวใส่ล้อรถเนาะ
โอ้ย
เอามันหยีดหัวเนี่ยหยีดหัวบีบหัวบีบหางออกของช่างไส้ตรงใหญ่คักๆเนี่ยน่ะ อื่นน่ะพูดน่ะหนึ่งเห็นบ่เนี่ยน่ะ บีบหัวบีบหางว่าอู้ดึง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 เอ้ยสองไปไหนครับ
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลย
มันมาเหี่ยวใส่ล้อรถไปมันมาเป็นหมาที่ล่ะ มาได้ที่ไหนของเป็นหนูพูดนะสาม โอ้ยเอาแต่ตัวใหญ่มาเด้อ สี่โอ้ยก็จะมีสี่ตัวนี่ละโอ้มีตัวหาอยู่เว้ย เห็นบ่ เออ <laughs> หกโอ้ย โอ้เอาเจ็ด
เอา สำนี้ละบ่ต้องนับดอกซุ่มนี่
โอ้ย ไหนวงดูเออ <laughs> พูดนี่ถุงหนึ่งมันพูดถุงหนึ่งถุงหนึ่งสั่งเลยถุงสาม
เออ
เอ้ยเฮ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 ้ยนี่แหละบัก นี่แหละบักกินอยู่ข้างรถนะ มันวานสิมันเหี่ยวใส่โรตีทางใส่กับใส่บักเอวซะตัว ยืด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 ตัวนี้ยืดออก
โอ้โหตัวงามอยู่
เอ อ พูดนะพูดนะพูดนะของจางไส้กับบ่ธรรมดาเด้อ ตืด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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด เบิ่งนะครับใน FC เด้อ สามคนครับผมสามเสือครับผมหาอยากหากินไปเมื่อวันศุกร์ กลับมาเมื่อวันเสาร์ยามมื้อเช้าก็ได้อยากได้กินคือเก่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดจับตัวใหญ่ขึ้นนะพันนม ไอ้พันไอ้เต้าอาซาจับตัวใหญ่ขึ้นให้เขาวี่เขารีวิวนะ ให้เห็นหน้ารอๆเลยนะเอาตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
เอ
ตัวบ่ใหญ่วะ
อจับขึ้นแล้วยกขึ้นปึ๊บปึ๊บด้วย เอาขึ้นหนักๆด้วยเอาขึ้นหนักๆด้วย ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวใหญ่ลีนน่ะ เออ เออ เอา หาอยากหากินวิถีชีวิตอีสานปีนี้หนูได้หลายมาเด้อ FC เด้อปีใหม่เด้อมาหายิงหนูน้ำกลมาหายิงหนูน้ำกัน สวัสดีครับ